ข้าเจ้าคิดกันอยู่ดิ
คิดกันดูดูอัดเบาๆสุคนฝ่า
เอาที่ เอาไปที่สันติ
อีแจก แจกไม่หยัง
ยามผิดกันเป็นยังไง
ย่าพิษกันผู้ผัวสิหนาใครๆหนู
ผู้เมียดี
ผู้เมียตาสิสวดออกสวดออก
จังซี่อยู่บ่
โอ้จังสี่ล่ะเอ้ยเดี๋ยวจังสี่จังสี่ตายังไงคือ
แค่ แล้วส่วนมากเพิ่นผิดกันยามไหน
วันพระ
ขันวันพามาผิดกันเลยติ
มือก้อนนี่เสียนไงเบาๆน้ำกันกินเขากันกินคนละผ้า อันเลยมันสิมาล่ะดีกันโลดคือจังผีบ้านี่ล่ะ
นี่ หาบอกเพื่อนเอาพี่น้องครับวันนี้เป็นงานบุญงานกุศลนะครับวัดเทพสุรินทร์หมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสมาหลายปี มาประจำทุกปีเลยกับว่าได้เนาะแจ็คกี้ครับบัดนี้หมอลำใจเกินร้อยขอเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นสะพานบุญ15พี่น้องร่วมทำบุญมือนี้นะครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานี่ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญแล้วนะครับพี่น้องครับเสียสละปัจจัยอีกน้อยหนึ่งเนาะแจ็คกี้ทำบุญกับทางวัดเพราะว่าเขาสิได้จัดงานแบบนี้ตลอดปีและก็ตลอดไปทุกประจำทุกปีนะครับให้พี่น้องเขาโศกหมาลำด้วยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากให้พี่น้องเขาเฮ็ดน้ำกันเบิดสุขคนเฮ็ดบุญน้ำ
ค่ะ จ้า
แมน
หมอลำ
ผู้ใดเฮ็ดบุญมือนี้16 กุมภารับรอง8มาแน่นอน
แปดไม่ว่าท่านได้แล้วอยู่สองงวดแล้วเด้อสัว
อีนี่ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
กูศูนย์จงมือบ่ขายให้กู
อีแม่จ้าให้แม่ทำบุญเบิดสุคนเด้อแม่ครับมีหาบาทเท่ากับท่านหามี10ท่าน10มีหน่อยท่านหน่อยมีหลายท่านหลายเพิ่นว่ามีหลายท่านหลายอย่าให้ขาดร้อยท่านหน่อยอย่าให้ขาดเศร้า
แมน
นะครับ
ทำบุญน้ำกัน
ระหว่างที่พี่น้องทำบุญใส่พระเอกเข้าสามท่านสามคนนี่เตยมอบความสุขให้พี่น้องไปพร้อมฟ้อนไปนั่ทำบุญไปนั่พี่น้องครับ
ไป ฝากพระเอกศิลปินพระเอกใหม่พระเอกเก่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนเมื่อนี้ให้พระเอกแคมป์ ศรพิชัย ร้องเพลงก่อนหมู่พี่น้องทำบุญค่ะ
จบ แล้วอา บอกหากันแล้ว แม่นบ่ หมดสิ้นหวัง สิไป ต่อแพ้เขาทุกทาง แล้วเด้อ นา
ฝากพระเอกไงโอฝากพระเอกไม่ในเด้อพี่น้องครับสามศิลปินพระเอกให้พี่น้องสุรินทร์เฮาสนับสนุนแน่ หักแพงแบ่งปันกุญแจโตโยต้ารถไฟนะครับมารับน้ำพิธีก่อนเด้อ โตโยต้านะครับกุญแจ
ยอมแพ้ทุกทางแล้ว ล่ะวาสนาแค่ได้มาพบกัน ลิขิตฟ้าส่งลงมาหูจะขอนั้น ความ สัมพันธ์เลื่อนผ่านไปต่อบ่ได้ หักหลายก็ได้แต่หักนั่นแล้วพอแล้วเช็ดน้ำตาบ่ไหว เขาข้างกายได้หักกับน้องเบิดใจ คนเคยใช้ใกล้คำว่าจบลงทุกเวลา
อีแม่ลบก่อนเลยเด้อแม่จ๋า
หากบ่ฝากกระเบิดปัญญาดึงน้องมาห่วมเบิดความสิเบาเงากะผสมยืนกะลมลาลอยเบิดแห้งฮักฝืนเจ้าบ่เห็นคุณค่าเอามาซาในใจสุอย่างคนมาก่อนปวดเหล่าบ่หายสู่แข่งขัน สิให้เอายังผู้สู่มาชันคนใหม่ เห็นเขาเอาใจเที่ยวหับส่งหวานใจทุกวันเปิดหักแล้วก็เคลียร์อายออกจากทางผ่านยินดีกับเขาคนนั้นหากเขาบ่ถึงปลายทาง บอกฟางบอกวางเส้นทางหักไผ่ห่วงแค่ไหนหักแค่ไหนก็ต้องไกลห่างคนละชั้นเทียบกันบ่ได้แพ้เขาสุอย่างบวกลบจบทุกทางถึงหา ก็ไรความหมาย ยินดีภายเป็นผู้ป่าใช้ว่าเดือมคือเพลินทางเดินหมู่เจ้ามันสิเปื่อนมนมองเอารถน้องในมันหักสมใจตามสบายเอาเลยเดินนั่งบ่ขวางทางเจ้าน้องกับเขาควรกันให้สบายตั้งหลายผสมเจ้าสักอย่างในอย่างเพียงจะขังเป็นบุญแล้วโอ้ วาสนาโชคชะตามาแค่นี้ผิดแล้วเต็มที่ในสำนีที่หัวใจ สุดท้ายคนไทยต้องเป็นฝ่ายไปแค่เขาทุกทางละอายสุดเวลา มันแก่นเดือนา ห่วงทั้งแต่พอเพียงนี้พอที่บ่พื้นแล้วเนื้ออุ่นมารุ่นก็ทำอายแหกโค้งความสู่แม่นบ่มีฮักอีหลีได้แต่ฮักละอายคนน้องฮักละอายเป็นเขาโอ้โอ้ แล้วเอ
ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจเด้อฝากอาวุธชัย